โลกสดุดีพระปรีชาชาญ
สมเด็จพระพันปีหลวง พระปรีชาชาญ อนุรักษ์ผ้าไทย พัตราภรณ์งดงาม คงอยู่คู่แผ่นดิน รัฐบาล โดยกระทรวงวัฒนธรรม ได้น้อมนำและสืบสานงานศิลปะวัฒนธรรมของชาติ ตามพระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในการส่งเสริมการใช้ผ้าไทยพื้นถิ่น และการรณรงค์ส่งเสริมอัตลักษณ์ความเป็นไทย เนื่องในโอกาสที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงเจริญพระชนมพรรษา 90 พรรษา ในวันที่ 12 สิงหาคม 2565 เพื่อเฉลิมพระเกียรติและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ กระทรวงวัฒนธรรมจึงมีโครงการจัดทำหนังสือภูษาศิลป์จากท้องถิ่นสู่สากล โดยมอบหมายให้จังหวัดร่วมกับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัด ค้นหาหรือออกแบบลายผ้าประจำจังหวัด เพื่อนำข้อมูลดังกล่าวไปประกอบการจัดทำหนังสือ จังหวัดระนองจึงร่วมกับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดระนอง และผู้ทรงคุณวุฒิ โดยมีนางสาวเบญจวรรณ มีเผือก เป็นประธานคณะทำงาน พิจารณาคัดเลือกลายผ้าประจำจังหวัดระนอง และใช้ชื่อว่า อินทนิล สินธุ์แร่นอง ต้นไม้ประจำจังหวัด สื่อความหมายด้วยช่อใบ เสมือนลมหายใจของคนระนอง โอบล้อมด้วยความจงรักภักดี ผ่านตัวอักษรรอ ซึ่งเป็นจุดศูนย์กลางให้เห็นถึงการอยู่ร่วมกันในสังคมพหุวัฒนธรรม ด้วยลวดลายต่างๆ ที่ประกอบอยู่บนผืนผ้า แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ของทรัพย์ในดิน สินในน้ำ รวมความเป็นสิริมงคลต่อผู้สวมใส่ รักระนอง ร่ำรวย ราบรื่น มีความสุข การดำเนินงานดังกล่าว ถือเป็นการยกระดับผ้าไทยให้มีความโดดเด่น และมีชื่อเสียงในเวทีโลก โดยนำทุนทางวัฒนธรรมมาสร้างคุณค่า และเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจอย่างสร้างสรรค์ให้กับชุมชนและผู้ประกอบการ ซึ่งเป็นการกระตุ้นให้คนในชุมชนเกิดความรัก ความภูมิใจในศิลปะวัฒนธรรมของชาติและของท้องถิ่น ทั้งยังสร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้กับประชาชน นำไปสู่การสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจให้กับประเทศ จากรากวัฒนธรรมของตนอย่างมั่นคง ยั่งยืน สืบไป ในการนี้จังหวัดระนองจึงขอเชิญชวนบุคลากรทุกภาคส่วนได้ร่วมกันสวมใส่ผ้าลายอินทนิล สินธุ์แร่นองต่อไป
ของไทยบูชา ใต้ร่มบุญญาพร้อมเพรียงภูมิใจ